อย่าเพิ่งถามว่างวดนี้หวยออกอะไรครับเพราะว่ายังไม่ได้ฝันแต่ตอนนี้ออกมาเตือนฮะคุณไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคุณระมัดระวังด้วยนะฮะคุณอาจจะเจอสอดไส้ได้ไม่ใช่แยมโลไม่ใช่ขนมครับแต่ว่าเป็นลอตเตอรี่สอดไส้ครับ มีเจ้าของร้านอาหารที่เชียงคานจังหวัดเลยออกมาโพสต์นะครับเขาถูกรางวัลงวดที่แล้วคือหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถูก รางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบฮะแต่จริงๆเขาซื้อหวยชุดไปเยอะเลยนะฮะเขาถูกสองใบเขาไปขึ้นรางวัลขึ้นได้ใบเดียวฮะ เพราะใบหนึ่งปีหกสี่แต่อีกใบหนึ่งปีหกสาม อ้าวมันมาอยู่ในชุดเดียวกันสุดท้ายแล้วเขากลับมาดูที่บ้านครับ มีอีกเก้าใบครับที่เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงเขาบอกว่าเขาซื้อเป็นชุดๆมาครับแล้วข้างนอกเนี่ยเป็นปีหกสี่แต่ข้างใน สอดไส้ปีหกสามฮะ มิฉะนั้นแล้วก่อนที่คุณจะซื้อลอตเตอรี่ไปตรวจสอบว่าวันเดือนปีงวด มันใช่ที่คุณซื้อหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามันเกิดถูกขึ้นมา มันเสียความรู้สึกมันเสียดายตังค์ฮะ แล้วอย่างคนที่โพสต์เนี่ยมีเก้าใบนะฮะที่เป็นปีหกสามโอ้เก้าใบเก้าร้อยเนาะ ถูกไหม มิฉะนั้นแล้ว ระมัดระวังซื้อลอตเตอรี่ฮะส่วนรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องซื้อนะเพราะว่าอยู่นี่แล้ว รางวัลที่หนึ่ง เออโอเคนะ ให้รางวัลที่สองกับเลขท้ายสองตัวพอนะ โอเค